ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ คุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร สำหรับอนาคตที่เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นหลังจากนี้หรืออีก 5 ปี 6 ปีข้างหน้า อะไรกันนะที่เราจะเปลี่ยนไป เราจะกลายเป็นใคร เราจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิต แล้วก็ไทม์ไลน์ของโชคชะตาเราไหม ลองมาเช็คกันด้วยการเลือกกองไพ่ทั้งหมด 3 กองตุ๊กตา 3 ตัวนะคะ ชอบกองไหนเลือกกองนั้น ชอบมากกว่า 1 กองก็เลือกมันทุกกองเลยค่ะ แล้วมันจะมี keyword ที่ใช่สำหรับคุณในบางคำพูดนะ ขอให้คุณรู้สึกกับ keyword คำนั้นและจดเอาไว้ มันอาจจะเป็น guideline ที่ใช่สำหรับคุณอย่างแท้จริง การดูดวง Pick a card เป็นการดูแบบ general reading นะคะ อะไรที่คุณ sense นั่นคือคำพูดของคุณ ส่วนอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาได้ค่ะ แล้วก็เปิดรับการไลฟ์โค้ชสำหรับการปลดล็อกความทุกข์ใจ ก็สามารถติดต่อจาก ช่องทางข้างล่างนะคะ เราจะใส่ LINE แอดแล้วก็ Facebook เอาไว้ให้ และไปดู Time Stamp ข้างล่างได้เลยนะคะ ใส่ช่วงเวลาเอาไว้แล้ว ถ้าเลือกกันได้แล้วแล้วก็ไปดูกันเลยว่าการเปลี่ยนแปลงในอนาคต คุณจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ไปเช็คกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อ คุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร สำหรับอะไรกันนะ ที่ทำให้คุณเปลี่ยน มันต้องมีเหตุปัจจัยบางอย่างล่ะค่ะ ที่จะทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยน ซึ่งสิ่งเหล่านี้สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 มันเป็นเรื่องของการ เปิดเผยอะไรบางอย่าง บางสิ่งที่ชีวิตคุณมันหน่วงหน่วง มันอยู่ใน Dark Night of the Soul คืนวันอันมืดมิดทางจิตวิญญาณ การเปลี่ยนผ่านโชคชะตาของคุณ มันทำให้คุณได้เห็น ได้รู้ ได้เข้าใจเส้นทางอะไรใหม่ๆ ในชีวิตมากขึ้น และมันทำให้คุณอยากจะ move on จากตัวตนเดิมๆ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เส้นทางนี้อาจจะไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้องสำหรับคุณอีกแล้ว ในตัวตนเดิมๆของคุณนะคะ มันมีบางอย่างที่ผลักดันคุณอย่าง แรงกล้ามากๆ ที่คุณจะต้องค้นหาเส้นทางชีวิตของคุณที่ใช่มากกว่านี้ และมันมีจุดเปลี่ยนที่เหมือน ตัวคุณจะอึดอัดใจในการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ หรืออึดอัดใจจากใครบางคนที่มันมีเสน่ห์หนักมาก แล้วรู้สึกมันเชื่อมโยงกับโซเมทนะคะ บางครั้งมีคนคนหนึ่ง ที่เข้ามาในชีวิตและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลในเรื่องราวของโชคชะตาและชีวิตของคุณเอง เพราะงั้นพลังงานของคนคนนี้ ทำให้คุณเปลี่ยนไปในรูปแบบที่แตกต่างจากเดิม สำหรับอะไรก็ตามนะคะ มันมีความเป็นหยินหยาง ความเป็นขาวดำอยู่ในตัว คุณจะค้นพบว่าตัวคุณแท้จริงแล้วเป็นใคร คุณจะเลิกใส่หน้ากากเป็นคนอื่น คุณจะเป็นคนที่จริงใจกับตัวเองมากขึ้น เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของศรัทธา ปาฏิหาริย์ ชีวิต โชคชะตา พรหมลิขิต สิ่งต่างๆ และคุณจะเติมเต็มตัวเอง คุณจะเป็นอิสระจาก การตัดสินของคนอื่น คุณจะไม่นั่งรอโชคชะตา แต่คุณจะลงมือทำ คุณจะค้นหาสิ่งที่คุณมีความสุข และเป็นตัวคุณที่เป็นตัวจริง เป็นแก่นแท้ของคุณเอง คุณจะเลิกเป็นคนอื่น คุณจะเลิกส่องกระจกแล้วนั่งมองว่าเมื่อไหร่ฉันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ คุณจะเลิกโทษโชคชะตา แล้วคุณจะเอาเวลามาลงมือทำอย่างชัดเจน มันเหมือนบางครั้งคุณมีความขัดแย้ง มีความสับสนอยู่ข้างใน และสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่คุณ จะต้องเถียงกับตัวเองให้จบนะคะ มันมีบางอย่างแหละที่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยคุณจะทะเลาะกับตัวเองหนักมาก ฉันเป็นใครกันแน่นะ ฉันมาเกิดที่นี่เพื่ออะไร ฉันอยู่ที่นี่ไปทำไม และฉันทำตัวอย่างนี้ไปเพื่ออะไร มันมีคำถามที่วนอยู่ในหัว ตลอด 24 ชั่วโมง บางครั้งมันมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนเพราะการเจอกับคนคนนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่การที่เราเจอคนอื่นแล้วเราจะเปลี่ยน แต่มันคือการเจอตัวตนของเราเองแล้วทำให้เราต้องเปลี่ยนไป มันคือการเจอตัวจริงของเราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้ที่ผ่านมามันไม่ใช่ตัวเรา มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นตัวเรามากกว่าที่เรารู้ และสิ่งนี้มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณ และคุณกำลังจะกลายเป็น คนที่มีอิสระ ในการเป็นตัวเอง ในสิ่งที่คุณอยากทำ ในชีวิตที่คุณต้องการ มันกำลังจะเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ คุณจะใช้ชีวิตได้ถึงแก่นแท้ของตัวเองมากขึ้น และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ บางครั้งเราต้อง เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางบ้าง มันไม่ได้หมายถึงการที่เราจะ judge คนอื่นแล้วเอาชีวิตของเราถูกเสมอนะคะ แต่การเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางคือการ เข้าถึงตัวเราเองก่อน แล้วเมื่อเราเข้าใจเข้าถึงตัวตนของเรา เมื่อเราเข้าใจตัวเอง เราจะเข้าใจผู้คนรอบข้าง เมื่อเราไม่เอาตัวเองไปทุกข์ทรมานจากความคิดของคนอื่น คือเรามีตัวเราอยู่ที่เราอะค่ะ ไม่ได้เอาตัวเราไปลองบ่อนให้ใครแบบมาเหยียบมาขยี้มาย่ำยี หรือมาทำให้เราเป็นทุกข์ เมื่อใจเรารู้ว่าความทุกข์มันอยู่ที่เรา ถ้าเราปล่อยวางความทุกข์ได้มันก็จบ เราจะไม่ไปโทษหรอกนะคะว่าคนโน้นมาทำให้ฉันเป็นอย่างนั้น คนนั้นมาทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ เมื่อเราเอาตัวเราเป็นศูนย์กลาง เราจะรู้ว่า ความรู้สึกของเรา เราต้องฝากไว้ที่ตัวเราเอง เราอย่าไปฝากความทุกข์ว่ามันเป็นเหตุปัจจัยจากคนนั้นหรือสถานการณ์ภายนอก มันคือตัวเรา เมื่อเราวางความทุกข์ เราก็วางใจของเราอยู่ที่ความสุขเท่านั้นละค่ะ เพราะงั้นสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำบอกว่าเส้นทางเนี้ยในการเป็นตัวเอง ในการตื่นรู้ ในการเข้ามาถึงแก่นแท้ของตัวเอง มันคือการที่เราต้องโฟกัสที่จิตวิญญาณและความรู้สึกของตัวเราเอง เหมือนจิ้งจกมาเตือน <laughs> แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยอะค่ะ มันคือความรู้สึกแรก ครั้งแรกในการมองดูเส้นทางนี้ ครั้งแรกในการมองดูมุมมองความรัก ครั้งแรกในการมองดูเส้นทางของจิตวิญญาณ มันสำคัญเสมอ เมื่อเรามองด้วยความสุข เราจะจำความสุขนั้นไปตลอดกาล เมื่อเรามองด้วยความทุกข์ เราจะจำความทุกข์นั้นไปตลอดกาล เพราะงั้นทุกครั้งที่เราจะเลือกมองอะไรก็ตาม ขอให้เลือกนะคะ เลือกด้วยคุณเองนั่นแหละ ตัวตนของคุณเองนั่นแหละ คุณอย่าไปเลือกว่า เอ้ย ไอ้การที่มันจะมีความทุกข์มันต้องเกี่ยวกับคนนั้นมาทำให้ฉันมีความทุกข์ ไอ้การจะมีความสุขมันต้องเกี่ยวกับคนนั้นมาทำให้ฉันมีความสุข มุมมองของเราขอให้เป็นมุมมองที่เราเลือกด้วยตัวเอง ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตาม เมื่อเราเชื่อมต่อกับพลังงานที่สูงกว่า เมื่อเราใคร่ครวญจิตวิญญาณภายในของเรา เมื่อเราชัดเจน กับสิ่งที่เราเลือก เราจะไม่เอาตัวเองไปแขวนไว้ กับการแสดงของคนอื่น ไม่เอาความสุขของเราไปปล่อยให้คนอื่นเขาย่ำยี ไม่เอาความทุกข์ของเราไปเกิดจากสาเหตุปัจจัยภายนอก ทุกอย่างมันคือสิ่งที่เราเลือกเอง ทุกครั้งที่คุณจะนึกถึงอะไร ขอให้คุณนึกถึงมุมมองที่ดีเสมอในครั้งแรกที่คุณคิด ในเช้าวันแรกที่คุณตื่น ในการแปรงฟันครั้งแรก ในการกินอาหารครั้งแรก ในการเข้านอน ทุกอย่างเลยค่ะ ตลอด 24 ชั่วโมง ความคิด เป็นสิ่งที่สดใหม่เสมอ ขอให้ดึงพลังงานในแง่บวก และพลิกมุมมอง บางครั้งเวลาที่เรารู้สึกทุกข์ รู้สึกเศร้า มันมีมุมมองที่สวยงามอยู่ในนั้นลึกๆเสมอ ขอให้หามันให้เจอ และอย่าเอาอัตตามาเป็นตัวตัดสินชีวิตของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร คุณไม่จำเป็นจะต้องเอาศักดิ์ศรีของคุณไปเปรียบเทียบกับใคร ศักดิ์ศรีมันอยู่ที่ความคิดของเรา ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันทำให้เราไร้ศักดิ์ศรี ก็แปลว่าเราเอาความคิดของเราไปฝากไว้กับสิ่งนั้นแต่เมื่อไหร่ที่เราเอามันมาฝากไว้ที่ใจเราที่ตัวตนของเรา ศักดิ์ศรีจะยังอยู่กับเราเสมอ และมันจะไม่เสื่อมราคาด้วยการกระทำของคนอื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นตัวตนภายในอย่างแท้จริง เป็นตัวเองและพบอิสรภาพทางจิตวิญญาณนะคะ ก้าวเดินไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe Like Share และก็ทุกคอมเมนต์ทุกการสมัคร FC เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ หากต้องการดูดวงทักทายกันมาได้ค่ะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่2ในหัวข้อคุณจะเปลี่ยนไปยังไงสำหรับ อะไรกันนะที่จะทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้นะคะมันต้องมีเหตุปัจจัยอะไรสักอย่าง ซึ่งสิ่งนั้นเหมือนกับมันเป็นเรื่องของการงานเรื่องของภารกิจเรื่องของ วัยเด็ก การเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ามามันเหมือนมันมีความเกี่ยวโยงกับความคิดตัวตนในวัยเด็กหรือแม้กระทั่งการไปปฏิบัติธรรมการไปเรียนรู้ธรรมะหรือการปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวสักระยะหนึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณได้ค้นพบ บางสิ่งบางอย่างที่มันมีความสุขที่มันมีความปิติจากข้างในมีความสดใสมีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สิ่งนี้มันดำรงอยู่กับคุณอย่างแท้จริง และคุณจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรในอนาคต เหมือนมันมีบางสิ่งที่กักขังคุณเอาไว้ในเรื่องของการเชื่อใจการไว้วางใจการออกจากคอมฟอร์ทโซนไปเรียนรู้ใครสักคนในชีวิตอย่างแท้จริงสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณอาจจะไม่เคย กล้าที่จะสื่อสาร เรื่องราวของคุณสื่อสารความรู้สึกของคุณ แล้วคุณก็ได้แต่ปล่อยวางกับชีวิต หันหน้าเข้าทางธรรมบางครั้งก็เพราะความทุกข์ที่มันอยู่ในใจสิ่งเหล่านี้คุณกำลังจะปลดมันออกไป คุณกำลังจะตื่นรู้ตัวตนภายในของคุณอย่างแท้จริงคุณจะปล่อยสิ่งที่ทำให้คุณเคยเป็นทุกข์ สิ่งที่ทำให้คุณแคร์สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจและเศร้าใจ มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะคะแต่เป็นการเริ่มต้นที่มีความมั่นคง เพราะว่าหนึ่งเหรียญมันอยู่คู่กับสีไม้แล้วมันมีพระสังฆราชอยู่ข้างๆมันบอกว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางของจิตวิญญาณเส้นทางของการปล่อยวางตัวตนที่ไม่ใช่ตัวคุณ และสิ่งนี้มันทำให้อนาคตของคุณมันชัดเจนมากขึ้นมันมีความเข้าใจชีวิตมากขึ้น แล้วความเครียดความคิดเยอะของคุณที่คุณเคยวางไม่ได้เคยคิดไม่ออกกับชีวิต มันจะค่อยๆหายไปและคุณจะเป็นอิสระ จากกรงที่กักขังคุณเอาไว้ในชีวิต และคุณจะเชื่อใจตัวเองมากขึ้น ไว้วางใจผู้คนและเข้าใจผู้คนมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ฟังดูเหมือนมันจะง่ายนะแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากนะคะสำหรับจิตวิญญาณของผู้คนที่จะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระให้ยอมรับและปล่อยวางในเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตอย่างที่บอกว่าสิ่งที่มันจะเปลี่ยนคุณอะมันมีเรื่องในวัยเด็กมีเรื่องของการงานและภารกิจและการเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้มันเหมือนคุณจะต้องไปสัมผัส เด็กน้อยในจิตใจของคุณ เรื่องราวเก่าๆในอดีต สิ่งที่คุณเคยกักขังตัวเองเอาไว้ มุมมองแรกในชีวิตที่คุณได้เรียนรู้ในวัยเด็ก ทั้งหมดนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้คุณนั้น ติดอยู่กับ กรอบความคิด ความเชื่อ หรือการตัดสินใจแบบผิดๆ ที่คุณเคยใช้โจทย์ หรือว่าความสามารถของเด็กน้อยของคุณในการตีความ โจทย์ชีวิตเหล่านี้ แต่เมื่อคุณโตขึ้นแล้วอ่ะ บางครั้งคุณไม่รู้ว่า ความคิดของคุณมันติดอยู่กับ มุมมองของเด็กๆที่เคยตีความในประสบการณ์ครั้งแรก ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรามีความรักนะคะ ทุกครั้งที่มัน เกิดเรื่องราวเดิมๆ คนเดิมๆ ประสบการณ์เดิมๆ ซ้ำๆ เราไม่ค่อยทัน ความคิดของเรา ว่าเราไปเอาไอ้การทุกข์ใจ ไอ้การมีมุมมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเจอคนแบบนี้อีกแล้ว มาจากไหน จริงๆมันมาจากในวัยเด็กหรือว่าในความรักครั้งใดครั้งหนึ่งของเราที่มันอินเข้าไปในจิตวิญญาณเราอะมันเข้าไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว และสิ่งเหล่านี้ก็เหมือน หนังที่ฉายซ้ำไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ แล้วเราก็ไปดึงคนแบบเดิมเข้ามาอีกแล้ว ไปดึงชีวิตแบบเดิมเข้ามาอีกแล้ว จริงๆมันอาจจะติดอยู่แค่ เด็กน้อยในใจ มุมมองในวัยเด็กที่เราไปตีความโจทย์นั้นในแง่ลบ บางครั้งเวลาที่เรามาโค้ดหรือว่ามาแกะอัตตาตัวตนเก่าๆของเรา มันไปเชื่อมโยงในสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้อง แต่จริงๆคือมันเกี่ยว แล้วมันทำให้มุมมองชีวิตของเรามันผิดเพี้ยน มันทำให้เรามีความทุกข์ซ้ำๆ หาความสุขได้ยากและไม่สามารถหลุดจาก ความคิดตรงนั้นไปได้ เพราะเราไม่รู้ว่ามันมาจากชีวิตของเราในช่วงเวลาไหน และการที่เราย้อนกลับไปใคร่ครวญตัวเอง กลับไปเจอกับ มุมมองที่มีปัญหาตรงนั้นและแก้ไข มันจะทำให้เราเข้าถึงเส้นทางใหม่ เข้าถึง การตีโจทย์แบบใหม่ และแก้ไขชะตาชีวิตของเรา ที่จะต้องไปดึงดูดคนแบบเดิม ดึงดูดปัญหาเดิมๆ และปลดล็อก สิ่งนี้บางครั้งอาจจะเกี่ยวกับการโค้ชก็ได้นะคะ หรือการใคร่ครวญตัวเอง มันจะทำให้คุณปลด สิ่งที่รั้งคุณเอาไว้จากการมีอิสรภาพ จากการปล่อยวางความทุกข์ เหมือนน้องจิ้งจกชอบมา confirm แต่ว่าเอาเป็นว่ามันคือสิ่งที่คุณจะต้องเคลียร์ตัวเองในวัยเด็ก และมุมมองเก่าๆที่คุณเคยมีกับชีวิต สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเปลี่ยนไปเป็นคนที่มีอิสรภาพมากขึ้น และสำหรับคำแนะนำไพ่นะคะ เขาบอกว่า คุณมีทักษะความสามารถในการเยียวยาตัวเองอยู่ภายใน มันคือปัญญาภายในที่เราใช้ การใคร่ครวญตัวเอง การฟังเสียงหัวใจ การเข้าใจตัวเอง สิ่งนี้จะดึงสิ่งที่มันไม่ถูกออกมาเพื่อเยียวยาเพื่อบ่มเพาะใหม่ ให้เป็นสิ่งที่ดีงามมากขึ้น เมื่อเราใคร่ครวญ เมื่อเราให้อภัยความผิดพลาดของตัวเราและผู้อื่น มันคือการปลดล็อกความทุกข์ และเมื่อคุณปลดปล่อยความทุกข์ใจ คุณจะค้นพบความสุข และ ทุกครั้งที่คุณให้อภัย มันคือการปลดปล่อยความทุกข์ความทรมานใจที่คุณมี เมื่อเรา ผ่านพ้น เรื่องราวต่างๆ การจะให้อภัยนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องราวเหล่านั้นเสียก่อน เราต้องเข้าใจผู้คนที่เข้ามาแสดง บทบาทเหล่านั้นกับเราซะก่อน เมื่อเราเอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อเราเข้าใจตัวเราเอง เมื่อเราเข้าใจตัวเรายอมรับตัวเรา เราจึงเข้าใจจิตใจของผู้คน ว่าเขาคิดแบบไหน ว่าเขาแสดงออกเพราะอะไร และเมื่อเราเข้าใจการกระทำของเขา เข้าใจว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่เวียนว่ายตายเกิด วนเวียนอยู่กับความทุกข์ ความทรมานใจ และการแสดงออก เพื่อให้ผู้คน ได้ทุกข์ใจในแบบเดียวกัน มันเป็นวัฏจักรที่น่าสงสารนะคะ เมื่อเรามีปัญญาที่เข้าใจความเป็นไปของความทุกข์ เราจึงเข้าใจผู้คนที่ทำให้เราทุกข์ เราจึงเข้าใจตัวเองที่เผลอไปทุกข์ และเมื่อเรายอมรับ ในสิ่งที่ผิดพลาด เราเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น การอภัยจะเป็นการปล่อยวางอย่างแท้จริง แล้วคุณจะไม่เจ็บกับเรื่องราวเก่าๆในอดีตอีกต่อไป คุณจะปล่อยวางความทุกข์ที่จะมาทำร้ายตัวคุณเองครั้งแล้วครั้งเล่า การเติบโตในเส้นทางใหม่ตรงนี้มันต้องใช้ในเรื่องของ ความศรัทธา ปัญญา ความกล้าหาญ เมื่อคุณมี3สิ่งนี้ คุณจะได้รับข้อความและสัญญาณการเติบโตจากจักรวาลและพลังงาน ขั้นสูง ตัวตนภายใน Higher Self ของคุณ เขาจะนำทางคุณไปสู่เส้นทางที่ใช่ การเชื่อมต่อปัญญาภายในและการตื่นรู้ และเมื่อนั้นคุณจะจบบทเรียนที่เข้ามากระทบในชีวิตของคุณ ทุกอย่างเป็นแค่บทเรียนของประสบการณ์ เมื่อเราเข้าใจและเราปล่อยมันได้ มันจะผ่านไปและมันจะไม่กลับมาซ้ำ อีกครั้ง แต่เมื่อไรที่คุณยังจมอยู่กับความทุกข์ และคุณไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เข้ามา มันสอนอะไรให้กับคุณ มันให้ประโยชน์อะไรกับคุณ และมันสะท้อนอะไรที่อยู่ภายในตัวคุณออกมาบ้าง คุณจะยังไม่ผ่านบทเรียนนี้ และมันจะกลับมาใหม่ซ้ำๆเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะยอมรับเข้าใจและปล่อยวาง เพราะงั้นตัวตนที่คุณจะเปลี่ยนไปอะค่ะ คุณจะเป็นคนที่เข้าใจโลกมากขึ้น ยอมรับในผู้คนเข้าใจผู้คนและปล่อยวาง สิ่งที่เป็นบวกที่คล้องคุณเอาไว้กับความทุกข์ ความเศร้า ความเจ็บปวด ในประสบการณ์เก่าๆ ที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณไปเอาสิ่งนั้นมาทำให้ชีวิตคุณดึงดูดแต่สิ่งที่ไม่ดี คนที่ไม่ดี และโชคชะตาที่ไม่ดี เพราะงั้นเมื่อคุณปล่อยได้ คุณจะดึงดูดแต่สิ่งที่ใช่สำหรับคุณเท่านั้นค่ะ หากต้องการรับการดูดวงหรือการไลฟ์โค้ชสามารถติดต่อทักทายกันมาได้นะคะ ใส่ข้อมูลเอาไว้ข้างล่างแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ และ การสมัคร FC ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ คุณจะเปลี่ยนไปยังไง สำหรับอะไรนะคะที่จะทำให้คุณเปลี่ยน สิ่งนี้มันคือโชคชะตา มันคือไทม์ไลน์ของชีวิต มันคืออะไรบางอย่างที่มันเหมือน มันมีโจทย์เข้ามาในชีวิตนะคะ มีบททดสอบเข้ามา แล้วมันทำให้คุณเศร้า ทำให้คุณ down ทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องผ่านไปให้ได้ในจุดนี้ คุณต้องผ่านเรื่องเศร้าตรงนี้ไปให้ได้ คุณจะจมอยู่กับความทุกข์ตรงนี้ต่อไปไม่ได้ โชคชะตาของคุณมันจะต้องดีขึ้นมากกว่านี้ มันจะจมอยู่แค่ตรงนี้ไม่ได้ มันมีเรื่องเศร้าอะไรสักอย่างค่ะที่เข้ามา อาจจะเป็นคนเก่าที่ทำให้คุณเสียใจ อาจจะเป็นความเหงา หรือเรื่องราวบางอย่างที่มันกระทบกระเทือนจิตใจคุณมากๆ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าแค่เวลามันไม่พอ มันต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ คุณจะมารอให้เวลามันผ่านไปแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่แล้วสำหรับตอนนี้ของคุณ คุณต้องการณบัดนาว ปัจจุบันเปลี่ยนมันเดี๋ยวนี้เลย จะเศร้าอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว จะทุกข์อย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันต้องเติมเต็มตัวเอง ฉันต้องเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการหย่าร้าง การเลิกลา การเป็นม่าย หรือการแบบจะต้องห่างหายจากคนรัก หรือความรักเก่ามันกลับมากระทบกระเทือนจิตใจอะค่ะ สิ่งนี้ทำให้คุณเปลี่ยนนะคะ และสำหรับอนาคตคุณ เมื่อเจอสถานการณ์นี้เข้ามากระทบแล้ว คุณจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน มันเป็นการเปลี่ยนที่ชีวิตมันพลิกชนิดที่พลิกแผ่นดินกันเลยนะ เพราะว่า Tower มาแบบ คือมาแรง พลังงานมาแรง คือเปลี่ยนตั้งแต่หัวจรดเท้า เปลี่ยนชีวิตไปใหม่เลยอะค่ะ และมันเป็นชีวิตที่เหมือนคุณจะได้ศึกษาอะไรบางอย่าง ในการทิ้งสภาวะเก่าๆในชีวิต มันเป็นความทรงจำในแง่ลบ เป็นสิ่งที่คุณยึดติดมาโดยตลอด เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยจะปล่อยมันไปได้สักที แต่หลังจากนี้คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคการปล่อยวาง ความเจ็บปวด หรือว่าอะไรที่คุณยึดน่ะ มันจะถูก delete ออกไป เพราะว่ามันไม่ส่งเสริมชีวิตใหม่ของคุณ เพราะงั้นมันก็เลยต้องเปลี่ยนแบบเทหน้าตัก เปลี่ยนแบบ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแหละ แต่ต้องเปลี่ยนแบบเยอะเยอะมากๆ และมันเป็นสิ่งที่คุณพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดเลยนะ ไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย พยายามประคอง ไอ้สิ่งที่คุณยึดติดเอาไว้ ให้มันอยู่กับคุณตลอดไป แต่พอถึงจุดที่มันต้องทิ้งอะค่ะ พยายามแค่ไหน มันก็ต้องไป เพราะมันถึงไทม์ไลน์ของชีวิตที่จะต้องเปลี่ยนแล้ว มันถึงไทม์ไลน์ที่คุณจะต้องได้รับโชคชะตาใหม่ เส้นทางใหม่ เรื่องราวใหม่ๆในชีวิต สิ่งนี้เมื่อคุณเปลี่ยน มันอาจจะไม่ได้เติมเต็มแบบที่คุณวาดฝันเอาไว้ 100% แต่มันจะทำให้คุณมีความสุข ด้วยความเข้าใจ และบางครั้งมันต้องสืบเนื่องกับการเรียนรู้ตัวเองนะคะ มันมีไพ่ฤาษีกับไพ่เด็กถ้วยที่บอกว่า คุณจะเข้าใจตัวตนภายในของคุณเองได้จากการศึกษาและการอยู่เพียงลำพัง บางครั้งคนที่เลือกกองนี้อาจจะยึดเรื่องของครอบครัว เรื่องของสามี เรื่องของคนรัก หรือสิ่งที่คุณรักมากๆ แต่เมื่อถึงวันที่มันต้องเปลี่ยน มันจากคุณไป แล้วคุณไม่สามารถยึดเขาเอาไว้ได้ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และคุณก็อาจจะเศร้าใจอยู่สักระยะใหญ่ๆ แต่สิ่งนั้นคุณจะรับรู้ได้เองว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตของคุณ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเดินหน้าต่อไปในเส้นทางของคุณเอง เพราะงั้นคุณจะเปลี่ยนจากคนที่ยึดติดอะไรในลูปเดิมๆ เปลี่ยนจากคนที่พยายามหลีกหนีโชคชะตาของตัวเองมาโดยตลอด กลายเป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญหน้า แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สุข แต่คุณจะมีความกล้าหาญจากข้างใน ที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวในใจของคุณ จะทิ้งสิ่งที่คุณยึดติด และไม่สามารถปล่อยวางได้ มันถึงเวลาที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตและเป็นอิสระอย่างแท้จริง และคุณจะไม่หลีกเลี่ยงโชคชะตาของคุณอีกต่อไป แต่คุณจะกล้าในการเผชิญหน้ากับมันด้วยความสุข ด้วยความท้าทาย ด้วยความยินดี ด้วยหัวใจของนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ และสำหรับคำแนะนำไพ่นะคะ เขาบอกว่าจิตวิญญาณของคุณ คือผู้สร้างสรรค์ชะตาชีวิตของคุณเอง ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนอะไรยังไง แต่คุณจะสร้างใหม่ได้เสมอ และไม่ว่าอะไรจะจากคุณไป มันจะมีสิ่งใหม่ที่เข้ามาทดแทน คุณอย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่เข้ามาและจากไปในชีวิต คุณต้องโฟกัสความสร้างสรรค์และความสามารถในการเปลี่ยนแปลง เติบโต ก้าวเดินในชีวิตของคุณเอง เพราะคุณคือคนที่อยู่กับตัวเองตลอดทั้งชีวิต และคุณต้องรู้ว่าคุณมีความสามารถในการสร้างสรรค์ คุณสามารถสร้างสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนสิ่งเก่า คุณสามารถทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมได้ และคุณสามารถเป็นตัวเองได้อย่างมีความสุขท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง และขอให้สนุกกับมันค่ะ เส้นทางนี้คือการค้นพบความสง่างาม ในการเผชิญหน้ากับโชคชะตา และความท้าทายในการเป็นนักเดินทางของเส้นทางชีวิต เมื่อคุณมีความสุข คุณจะสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตคุณได้อย่างต่อเนื่อง เพราะงั้นอย่าจมอยู่กับเส้นทางเดิมๆ ชะตาชีวิตเดิมๆ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องยึดติดกับสิ่งไหน คุณคือผู้สร้าง และคุณสร้างสิ่งใหม่ได้เสมอ อย่าจมกับความทุกข์นานนะคะ เอาเวลาออกมาสร้างสรรค์ชีวิต ให้มีความงอกงาม มีความสุข มีความสำเร็จ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ถ้าเราไม่เสียเวลากับความทุกข์ เราจะเปลี่ยนเป็นคนที่สร้างสรรค์ความสุขได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะก้าวเดินออกจากความทุกข์ได้อย่างกล้าหาญและมั่นคง มีความมั่นใจในตัวเอง ปล่อยวางสิ่งที่ยึดติด และเป็นผู้สร้างอย่างแท้จริง หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาได้ค่ะ ใส่ข้อมูลเอาไว้ในด้านล่างแล้ว แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ การ Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ รวมทั้งคนที่สมัคร FC ช่องเราด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ